คฤหาสน์ วินเชสเตอร์ คฤหาสน์แห่งการหลอกผี เอ็ม วัน การแรน อาวุธปืนเล็กยาวที่ใช้ในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองของกองทัพทหารสหรัฐ ซึ่งเมื่อได้ปลดประจำการแล้ว เอ็ม วัน การแรน ก็ได้ถูกส่งมอบต่อให้กับมิตรประเทศต่างๆ รวมถึงประเทศไทยด้วย ซึ่งต่อมาในภายหลัง ปืนชนิดนี้ก็ได้ถูกนำมาใช้เพื่อการฝึกท่าอาวุธสำหรับนักศึกษาวิชาทหารของไทย แต่หากได้ลองสังเกตไปที่บริเวณศูนย์เล็งพันท้ายปืนในบางกระบอก อาจจะมีการระบุเอาไว้ว่า ผลิตมาจากโรงงานของวินเชสเตอร์ ซึ่งนอกจากวินเชสเตอร์จะเคยมีชื่อเสียงโด่งดังในฐานะโรงงานผลิตปืนรายใหญ่ในยุคอดีตแล้ว ในยุคปัจจุบันชื่อเสียงของวินเชสเตอร์ก็ยังคงโด่งดังในฐานะของตำนานคฤหาสน์แห่งการหลอกผีอีกด้วย คฤหาสน์ วินเชสเตอร์ ตั้งอยู่ที่ซานโฮโซ รัฐแคลิฟอร์เนีย ในประเทศอเมริกา ที่แห่งนี้ได้ถูกสร้างในช่วงศตวรรษที่ สิบเก้า และมันก็ยังคงตั้งตระหง่านอยู่เช่นนั้นมาเป็นเวลายาวนานหลายสิบปี ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ คฤหาสน์ วินเชสเตอร์ ได้ถูกบันทึกให้เป็นมรดกทางประวัติศาสตร์ของประเทศ ซึ่งปัจจุบันนี้ก็ได้ทำการเปิดให้บุคคลทั่วไปเข้าเยี่ยมชมได้ นอกจากชื่อเสียงในด้านการออกแบบก่อสร้างอันวิจิตรพิสดารแล้ว ที่นี่ยังขึ้นชื่อว่าเป็นบ้านผีสิงอีกด้วย สำหรับการเข้าเยี่ยมชมคฤหาสน์ วินเชสเตอร์นั้น จำเป็นอย่างมากที่จะต้องมีไกด์นำทาง เพราะไม่เช่นนั้นแล้ว นักท่องเที่ยวมีโอกาสสูงมากที่จะเดินหลงทาง หรืออาจจะติดอยู่ภายในคฤหาสน์ ซึ่งการจัดทัวร์เพื่อเข้าเยี่ยมชมนั้น มีทั้งในช่วงกลางวันและกลางคืน คฤหาสน์หลังนี้ ตัวบ้านถูกสร้างเต็มพื้นที่ขนาด สี่จุดห้า เอเคอร์ และมีมูลค่าสูงถึง ห้าล้านห้าแสน ดอลลาร์สหรัฐ แต่เดิมมันเคยถูกสร้างถึง เจ็ด ชั้น แต่ปัจจุบันเหลือเพียงแค่ สี่ ชั้นเท่านั้น โดยมีห้องทั้งหมด หนึ่งร้อยหกสิบ ห้อง ประกอบไปด้วยห้องนอนขนาดใหญ่ สี่สิบ ห้อง ห้องน้ำ สิบสาม ห้อง ห้องจัดเลี้ยงบอลรูม สอง ห้อง ห้องครัวอีก หก ห้อง และมีห้องใต้ดิน สอง ชั้น ภายในคฤหาสน์ต้องใช้ประตูมากถึง เก้าร้อยห้าสิบ บาน และหน้าต่างอีกนับหมื่นบาน นอกจากนี้ยังมีเตาผิง สี่สิบเจ็ด เตา บันได สี่สิบ แห่ง อีกทั้งยังมีลิฟต์ และห้องต่างๆที่ไม่มีเหตุผลในการสร้างอีกมากมาย ในอดีต ตระกูลนี้มีชื่อเสียงอย่างมากในด้านการผลิตปืนไรเฟิลและเป็นบริษัทที่มีชื่อเสียงแห่งหนึ่งของประเทศสหรัฐอเมริกา โดยโอลิเวอร์ วินเชสเตอร์ได้เป็นผู้คิดค้นปืนไรเฟิลแบบใหม่ที่สามารถบรรจุกระสุนได้ทีเดียว สิบสาม นัด จากที่เคยบรรจุได้เพียงแค่ครั้งละหนึ่งนัดเท่านั้น ซึ่งนับได้ว่าเป็นการปฏิวัติครั้งสำคัญของปืนไรเฟิลเลยก็ว่าได้ และด้วยความล้ำสมัยของปืนไรเฟิลรุ่นปี หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบสาม จากวินเชสเตอร์ ก็ทำให้มันถูกเรียกว่า โคตรปืนพิชิตตะวันตก ต่อมา ทายาทของโอลิเวอร์ วินเชสเตอร์ ซึ่งมีชื่อว่าวิลเลียม วินเชสเตอร์ ได้ทำการเสนอขายปืนของโรงงานวินเชสเตอร์ให้แก่ทางรัฐบาลอเมริกา ซึ่งผลจากการทดสอบคุณภาพก็เป็นไปได้ด้วยดี ดังนั้นปืนจากวินเชสเตอร์จึงได้ถูกนำไปใช้อย่างเป็นทางการโดยกองทัพทหาร นอกจากนี้มันก็แพร่หลายไปทั่วไม่เฉพาะเพียงในอเมริกาเท่านั้น มันยังครองความนิยมไปถึงประเทศอื่นๆ จนเกือบทั่วโลกอีกด้วย ยิ่งมีการสู้รบฆ่าฟันกันมากเท่าไหร่ กำไรจากการค้าอาวุธก็ยิ่งส่งให้ตระกูลวินเชสเตอร์มีแต่ความร่ำรวยมากขึ้น จนพวกเขากลายเป็นอภิมหาเศรษฐีได้ในที่สุด มีผู้กล่าวว่าทรัพย์สินจำนวนมหาศาลของตระกูลวินเชสเตอร์นั้น คือเงินทองที่แลกมาจากกองซากศพและชีวิตของมนุษย์จำนวนมหาศาลด้วยเช่นกัน หลังจากประสบความสำเร็จทางธุรกิจไม่นานนัก ภรรยาของวิลเลียมวินเชสเตอร์นามว่าซาร่า ก็ได้ให้กำเนิดหนูน้อยแอนนี่พาดีวินเชสเตอร์ ซึ่งเป็นลูกสาวคนแรกหลังจากที่แต่งงานกันมาได้สี่ปี แต่หลังการคลอดเพียงแค่ ห้าถึงหก สัปดาห์ แอนนี่กลับต้องเสียชีวิตลง และทั้งสองก็ไม่เคยมีลูกอีกเลย แล้วจากนั้นไม่นาน โอลิเวอร์ ผู้พ่อของตระกูลวินเชสเตอร์ ซึ่งเป็นผู้คิดค้นปืนวินเชสเตอร์ ก็สิ้นใจตายอย่างกระทันหัน วิลเลียม ซึ่งเป็นทายาทของตระกูล จึงต้องเข้ามาสานต่อธุรกิจทั้งหมด แต่แค่เพียงหนึ่งปีหลังจากนั้น วิลเลียมก็ได้เสียชีวิตลงด้วยโรคปอด เวลานี้ ซาร่าวินเชสเตอร์ จึงกลายเป็นเจ้าของกองมรดกมูลค่าหลายสิบล้านดอลลาร์สหรัฐ และยังเป็นผู้ถือหุ้นอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของบริษัทผลิตปืนไรเฟิลวินเชสเตอร์อีกด้วย โดยเธอมีรายได้จากบริษัทประมาณวันละ หนึ่งพัน ดอลลาร์ในสมัยนั้น หรือประมาณวันละ หนึ่งล้านบาทต่อวัน สำหรับค่าเงินในปัจจุบัน แต่การที่เธอต้องสูญเสียทั้งลูกสาวและสามีไปนั้น ทำให้สภาพจิตใจของเธอย่ำแย่มาก ซึ่งในช่วงเวลานั้นเอง ที่ประเทศอเมริกากำลังเกิดกระแสนิยมในเรื่องของการทรงเจ้าเข้าผี ถึงซาร่าจะมากล้นไปด้วยทรัพย์สินเงินทองก็จริง แต่เธอกลับรู้สึกเคว้งคว้างและขาดที่พึ่งทางใจ วันๆซาร่าคิดถึงแต่สามีและลูกสาว เธอต้องการจะพบกับพวกเขา ถึงแม้ว่าจะเป็นในแบบของดวงวิญญาณก็ตาม แล้วนับตั้งแต่นั้น ซาร่าก็เปลี่ยนไป ซาร่าหันมาใช้ชีวิตอย่างแปลกประหลาด และเริ่มจัดพิธีเรียกวิญญาณขึ้นมา โดยเธอพยายามจะสื่อสารกับสามีและลูกสาวผ่านคนทรง แต่ดวงวิญญาณที่มาเข้าทรงนั้น กลับไม่ใช่ดวงวิญญาณของคนทั้งสอง หากแต่เป็นดวงวิญญาณของผู้คนมากมาย ที่บอกว่าพวกตนนั้นต้องตายด้วยปืนไรเฟิล อันเป็นผลงานที่ตระกูลวินเชสเตอร์ได้สร้างขึ้นมา คนทรงบอกกับเธอว่า มีวิญญาณอีกมากมายที่คั่งแค้นคนในตระกูลวินเชสเตอร์ พวกเขาต่างพากันสาปส่งตระกูลวินเชสเตอร์ ให้ต้องประสบเคราะห์กรรมต่างๆนานา และดวงวิญญาณสามีของเธอนั้นได้สั่งให้เธอรีบย้ายบ้านหนีไป แล้วเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่ทางฝั่งตะวันตกของอเมริกา วันรุ่งขึ้น ซาร่าขายบ้านทิ้ง และย้ายออกไปทันที ตามคำแนะนำของร่างทรง ซาร่าย้ายไปยังซานโจเซ่ในแคลิฟอร์เนีย เธอซื้อบ้านหลังใหม่ตามคำสั่งของวิญญาณสามี นอกจากนี้ร่างทรงยังบอกกับซาร่าอีกว่า วิธีที่จะแก้คำสาปจากพวกวิญญาณอาฆาตทั้งหลายนั้น คือ เธอจะต้องสร้างบ้านหลังนี้ไปเรื่อยๆ และภายในบ้านจะต้องถูกสร้างเอาไว้สำหรับหลอกพวกดวงวิญญาณหรือผีร้ายต่างๆ ไม่ให้มาทำอันตรายเธอได้ และเมื่อไหร่ก็ตามที่บ้านหลังนี้ไม่มีเสียงจากการก่อสร้างหรือหยุดการก่อสร้างไป เมื่อนั้นเธอก็จะต้องตาย ในปี หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบสี่ ซาร่าได้ว่าจ้างช่างฝีมือดีที่สุดด้วยเงินจำนวนมากเพื่อต่อเติมบ้านไปเรื่อยๆทุกวัน โดยไม่เคยมีวันหยุดเลย ตลอดจนชั่วชีวิตของเธอ ระหว่างการก่อสร้างและต่อเติมบ้าน ซาร่ามักจะสั่งให้ช่างทำการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างของบ้านไปมาตลอดเวลา โดยให้เหตุผลว่าต้องทำตามความต้องการของวิญญาณที่มักจะเปลี่ยนแปลงไปมา โดยซาร่าจะทำพิธีเรียกดวงวิญญาณด้วยตัวเอง และวิญญาณจะคอยบอกกับเธอว่าจะต้องต่อเติมบ้านต่อไปอย่างไร แล้วในไม่ช้า บ้านของเธอที่จากเดิมเคยมีแปดห้อง ก็กลายมาเป็นเขาวงกตขนาดย่อม จำนวนห้องมากกว่า หนึ่งร้อย ห้องได้ถูกสร้างขึ้นมาโดยไม่มีเหตุผล และในแต่ละจุดของบ้านก็จะมีการสร้างกับดักมากมายสำหรับป้องกันวิญญาณ เช่น ประตูห้องที่เมื่อเปิดเข้าไปแล้วจะกลายเป็นผนังกำแพง บันไดที่เมื่อเดินขึ้นไปแล้วจะเจอทางตัน หรือบันไดบางจุดจะมีขั้นบันไดสูงเพียงแค่ ห้า เซนติเมตรเท่านั้น นอกจากนี้ก็ยังมีประตูห้องชั้นสองที่เมื่อเปิดเข้าไปแล้วก็จะกลายเป็นช่องทะลุออกไปนอกตัวบ้าน โดยที่ไม่มีระเบียงหรือพื้นห้องมารองรับ บ้านหลังนี้ถูกออกแบบโดยให้ความสำคัญกับเลข สิบสาม มากเป็นพิเศษ เพราะเชื่อว่าเป็นเลขศักดิ์สิทธิ์ของพระเยซู เช่น ภายในห้องจะถูกแบ่งด้วยแผ่นผนัง สิบสาม แผ่น เพดานถูกปูด้วยแผ่นไม้ สิบสาม แผ่น ใช้เทียนไข สิบสาม เล่มประดับอยู่บนโคมระย้า มีห้องแต่งตัวและห้องน้ำ สิบสาม ห้อง และมีช่างไม้ซึ่งเป็นผู้ต่อเติมบ้านทั้งหมด สิบสาม คน ภายในคฤหาสน์จะถูกตกแต่งไปด้วยของประดับชั้นเลิศที่ถูกสั่งเข้ามาจากต่างประเทศ และยังมีทั้งชักโครก เครื่องทำน้ำร้อน และเครื่องปั่นไฟ ซึ่งถือว่าเป็นเทคโนโลยีที่มีความล้ำสมัยที่สุดในยุคนั้น ต่อมาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ด ที่แคลิฟอร์เนียได้เกิดเหตุแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ ทำให้คฤหาสน์วินเชสเตอร์ ซึ่งเดิมเคยมีถึง เจ็ด ชั้น เกิดความเสียหายจนเหลือเพียงแค่ สี่ ชั้น ห้องนอนของซาร่าซึ่งอยู่ที่ชั้น สี่ ถูกพื้นและผนังถล่มลงมาปิดทับ ทำให้เธอต้องหลงทางอยู่ภายในบ้านของตัวเอง ในครั้งนั้น ซาร่าถึงกับสิ้นหวังจนเธอคิดว่าคงจะไม่สามารถเอาชีวิตรอดออกไปได้แน่ แต่อีกไม่กี่ชั่วโมงต่อมา เธอก็ได้รับการช่วยเหลือให้ออกมาได้โดยปลอดภัย และจากเหตุการณ์ในครั้งนั้น ก็ยิ่งทำให้ซาร่าทุ่มทุนไปกับการสร้างและต่อเติมบ้านมากขึ้นไปอีก การสร้างบ้านลักษณะแปลกประหลาดด้วยความเชื่อที่ว่าสามารถใช้ป้องกันผีร้ายได้ แต่สุดท้ายแล้วก็ไม่สามารถป้องกันตัวเธอให้รอดพ้นไปจากความตายได้ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสอง ซาร่าเสียชีวิตลงเมื่อเธอมีอายุได้ แปดสิบสี่ ปี ซึ่งนั่นก็ทำให้คฤหาสน์วินเชสเตอร์หยุดการขยายตัว ถึงแม้ว่าซาร่าจะใช้เงินจำนวนมากมายมหาศาลในการสร้างคฤหาสน์หลังใหญ่โต แต่ชีวิตส่วนตัวของเธอนั้นกลับอยู่อย่างเรียบง่ายและประหยัด เธอจะใช้เงินก้อนโตก็ต่อเมื่อเป็นการบริจาคเพื่อสังคม ในเวลาต่อมา โรงงานผลิตปืนไรเฟิลวินเชสเตอร์ได้ถูกขายผ่านมือนักธุรกิจไปแล้วหลายต่อหลายครั้ง จนในปัจจุบันนี้ก็ได้กลายมาเป็นโรงงานผลิตปืนสำหรับการล่าสัตว์ และคฤหาสน์วินเชสเตอร์ก็กลายมาเป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญ ที่ดึงดูดความสนใจจากนักท่องเที่ยวได้เป็นอย่างดี โดยเฉพาะผู้ที่ชื่นชอบในเรื่องของความลึกลับ เนื่องจากที่แห่งนี้มักจะมีเสียงร่ำลือถึงดวงวิญญาณของซาร่า และดวงวิญญาณอื่นๆที่ยังไม่ไปไหน และยังคงวนเวียนกันอยู่มากมาย ภายในคฤหาสน์หลังนี้